มัดเแนแเพศว่าเสื้อสอลผิดหน่อยยามันต่อยหูที่เด็ดดอกเมีเอน่ะเสียงมันแข็งก็คือเพศนัน้นขาแพงพังหลานน่ะ โอ้ยน้อแม่รถตาตาเม้นตาคอ,อยกุบนัวนัวแม่นเพียกอ่อนเนียผ้าเพิ่นกะแม่นน้ำเตยตอนกินบ่เมาเก็บบ่อของเสียงข่องเร่งหามบอ่อฟังนัจะเล่นอพอนีคกล้งตามแบบอย่างคล้องแนนะ ยุ้มเมยเพิ่ม้วยความสวัสดยมาแรกเจอรอกกินนาเจะเรียกพ่อรอทาาจุมศรัทธาผู้รอมนางยุ้มเมยในมีนิโปรดงับปากหามงับดังเอ๋อมีฟังใจจ้องดอกเมื่อพี่ดอกเบอม์มอนนา แล้วเด้อยุยมแมงมาแล้วเด้อยุยมพอดมาแล้วเด้อปิมน์นวังนักเทศจานสำรองนางถ้าหลานมาก็เห็นเลื่อนขาบ่มาบ่เห็นทร์ดำแม่นว่ากายสีดำกะบ่ดำ มาเลือกต่อกลางให้ดำแท้ไก่มดำใจดำรู้จากอาบน้ำบาดำเปทีทานไปนั่ในเมนี้พวกยน้มคอยนมแม่คิดจากได้กะหักได้ัอกสมดังใจบังเหนือในเจ้าวลรานจานส์ำร้างค ดังนักเทศยังคนโก่อมเมนฝ์ยบ่แม่นโมงดังอีนีลาแม่ใหญ่ขันไปเทศงานใดขันมีเครื่องเทศใดกับเพ่งเครื่องให้ต้องดังแค่บมเมนต่อนน้าดังคองหลานนั้คำมีซ้ำจอยบ่ดังแม่บ่ดังต่อ แยมทานอาจนำความลำคานถึงพี่พี่ก็ยอมได้พอเพียงลาดอกกอนแง่หนาเสแสรด้วยกันกี่นายแต่หัมนายสำรองลานยาจิมนาเนื้อหมายมากที่ อึนนะาผมเหลือหนวดตาโตกฟังฟังโดยหทวถั่วยุ้มแม่ตัวควันหัวเชิดเจ้าหัวบดหวานเจ้ายาให้่เจริก่อนต้อนน้ำตาดอกแม่นาลานสำร้องมาเลีวจานจานส แล้วจะเชิญมาเบิ่ให้มันคักดแม่เด้อใหรรู้จักจังเคยผู้บอกคึ้ยจำให้แหงใคอยากจองกระจองได้จองเอาไปเทศกงานไม่หนอแม่อนอใคอยากจองก็จองได้จองเอาไปเทีงานไม่ได้เมืเอ จองจังไรก็จองไปแต่ห้ามจองไว้ทักคาสำรองนี่บ่เมียนโอ้ยโล่จะดดีตลอดตัวฟังนักเทศคนจนมาตามคำนิมน์เจ้าภาพ นวังคืนทมนำทานเจ้าควางานเจ้าภาพแดงมาไม่รีเจ้าวรันทั้งสามน้ำในทานคาลานมาเทโปรยยอดเพื่อน้องเอแกยมทวันเอดวนเจ้า สดับเรื่องหมอเพื่อพุนดอกกำหวา่อเชิญแม่เชิญพอพวกกาทิี้องมาฟังไว้หิมตรอนางพอเชิญทุนเป้าลองมาฟังเบื่อกะทิทรมนางย้มคำสอนบทที่นาพวกกูคุ้มงทางนางมาบัดยี้ มาโนไปคำอ้างเปิดกาจ้างในคำกลอนน้วยเมียเดิ้ยมพอพ่อแม่สอนมาจดจำแต่บ่ทำตามรู้ไวสวยกันแล้วที่นี่ผู้ใดเร่ผู้ใดสวยพ่อกว่าตั้งแต่ตนนั้นคนเทาผู้นั่งฟังน่ง พ่อแม่สอนว่าหยับจังพ่อคอยในว่าจ่าลายน้อแม่เอ้ยเท่าที่ตายมาคือเป็นมาสั่งสอนบ่พีแล้วอันบาดเนว้คนเท่าเต้นขึ้นมาได้แต่จมโอ้ยน้อแม่โอ้ยน้อพ่อคือจะลูกนีจีให้พอเห็นหูรอกดีของนม่ ยาบาโลปักหยองกันวัดยิงดอกเกินตัวโลอยู่ตัวคุณนู้แต่บ่ทำนกตามเจ้าอาัยเด้อยุ่เท่าผู้มาฟังยาเปล่าบ้านน้าแม่น้อหมดวินาโพธิรดียยาเปล่าเว้ากันยังตัวพ่อแม่ตัวนาง เดียบรีลูกมีลูกมาแต่ตนจนตลอดบกายแม่เอ๋ยแม่ดีบดีลูกมีลูกมาแต่ตนจนตลอดดอกวกไปยดีบ่ดีโยครับผมพ่อแม่เคยเอาไว้ใจบรีจะกันใอยสูนขึ้นมาโยศอกเข้าน้าพอเาอยโยตั้งแต่เท่ากัน เมาเจ้าจังสอนนาเดี๋ยวนี้ใครบอกรอย่ามากี่รอกไปเผาป้าเอ๋ยป้าสมเพากาเสียวส่วนคุณลูกขว้เดี๋ยวนี้ไผ่ก้าควงกาเผาคุณมีดามันด่าจะมาบอกรอกจำามคำมาคุณลูกรู้แล้วแต่เน้าท้องอีเมียนาง ประเดี๋ยวคข่สึเกิดปางอย่าเบามากสาทะยายอันลูกท้ายคือตัวผมเก่ามาพอแล้วเดี๋ยวเศรษฐีกกแขวเรื่งวิดาบันดานั่นเป็นคนเบามากโยดีๆอย่ามาเบากันยังไข่เขาหาเรื่องกระบ้าบุญมุนดอกเมยดอกพอเอ้ยนางโยดีๆอย่ามาสั่งยัง เบาเพื่อนลูกเจ้าขวังเองเก่งใจเขาน่ะตีแม่พอดแม่ยังมาคือบาห์น่ะคนบ่ฟังในนี้อย่าปากเป็นเโามากจักคือเถ้าพ่อแม่ไข้แล้วรถบาอยู่ว่าเต้าเดือแม่เด้อนะยื้อไปเดือแม่เด้ออย่าสามารถเถียงโลกเถียงเต้ากันเบ่หน่ะมันสุด อาพ่อเป็นโลกเป็นเต้าก็เปิดในหม่างเมนเห็นเหนือยังคนฟังอยาที่เป็นนอกเคหนีหยุดจาที่ทางไข่ไปมื่อออยกระบอยู่มีแต่เบาทางโคให้อยู่มื่อจังสี่แล้วบ่จืมให้เรากอนพาไแม่จังเบาสั่งบอกไปขั้นคอยพูดในเสาสา Nói mẹ nó ớt, nó bò nó cháu cơ cân trà lèo Nhôm bộ phăng nhá cát kèo Ốt áo lỡ ớ ớt Nhập vào đá mẹ nhẹ Miệng bà bò hẹt cát kèo Cả phát cảnh giang ta Xăng Xăng lột Áo nó mẹ đá bị đá mắt นามน่ะอยเป่าหายฟังข่อยว่าดัง